สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำคลิปเมาส์มอยรีวิวให้ได้ชมกันนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้รีวิวละเอียด นักนะคะในคลิปนี้นะ เดี๋ยวยังไงจะเขียนลงบล็อกอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ก็จะมาพูดถึงรองพื้นที่ มีในครอบครองตั้งแต่ประมาณต้นปี ห้าแปด เป็นต้นมานี้นะคะ ก็ตำมาบ้างแล้วก็แบรนด์ให้มาบ้างนะคะ ตามกระแสบ้างก็อยากลองเองบ้างด้วยนะ ทีนี้มันก็เลยมีอยู่ประมาณนึงก็เลยจะมาเมาท์มอยให้ฟังในฐานะที่เป็นผู้หญิงสีผิวคล้ำ แล้วก็มีผิวที่เป็นผิวผสมค่อนข้างมันละกันนะคะ ก็จะบอกว่าอาจจะ ไม่ไม่มีความเห็น อะไรที่เหมือนคนอื่น หรืออาจจะเหมือนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ยังไงก็เรามาฟังเป็นความเห็นส่วนตัวของวาละกันนะคะ เริ่มเลยนะ เริ่มจากรองพื้นที่ราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ ประทับใจ เอ๊ะ จะเริ่มจากชอบหรือไม่ชอบดีนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เริ่มเลยแล้วกัน เอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เป็น วาย เอส แอล นะคะ ที่เริ่มด้วยตัวนี้ก็เพราะว่ามันเป็นรองพื้นที่แบบ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในประเทศไทยมาก โดยการที่จะต้องแบบ pre-order อะไร ทำไมนางต้องแย่งกันขนาดนั้นวะ ก็ รู้สึกอย่างนั้นนะคะ ก็เอ่อเห็นมีคนไปลองแล้วก็รู้สึกกรีดร้องกับเนื้อมันอะว่าแบบว่าเฮ้ยมันลื่นมันเนียนมันไอ้นู่นนี่จังเลย ก็เลยไปจัดมานะคะด้วย สี บี ห้าสิบ แต่ตอนที่ว่าไปซื้อเนี่ยมันเป็น บี ห้าสิบ อยู่ แต่ตอนนี้มันรู้สึกมันจะมีเป็นโค้ด บี ดี มันจะเป็นสีออกโทนเหลืองกว่านี้ คิดว่าน่าจะงามกว่านี้นะถ้าเราได้เหลือง ซึ่งโอเค สีนี้นะคะเป็นสีสำหรับผิวว่านะ ถามว่ามันลงแล้วมันพอดีไหม มันก็พอดี แต่มันก็ไม่ได้เป๊ะมาก อยากได้เหลืองกว่านี้นิดนึง มันออกออกจะชมพูไปหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ ซึ่งขวดจะเป็นขวดแก้ว เปิดฝาออกมาปุ๊บจะเป็น ฝาหมุนแบบนี้นะคะ ซึ่งจะเยินนิดนึง ฝาหมุนแบบหมุนแบบนี้ แล้วพอเปิดฝาหมุนก็ยังจะมีเป็นตัวแบบเหมือนไม้พายอย่างนี้อีกนะคะ แบบเฮ้ยเยอะแยะไปปะ <laughs> ชอบเนื้อผลิตภัณฑ์มัน แต่ไม่ชอบแพคเกจจิ้งมันเลยอะ คือ แพคเกจจิ้งมันดูสวยหรูหราจริง แต่ว่ามันใช้ค่อนข้างใช้งานยาก คือว่าเคยแบบนั่งแต่งหน้ากับพื้นแล้ววางไว้อย่างงี้ใช่ปะ แล้วเสร็จก็ปัดไปปัดมาเอียงล้มเลอะหกซะอย่างนั้นนะคะ ก็เลยไม่ค่อยประทับใจในตัวของแพ็กเกจ แต่ว่าด้วยเนื้อด้วยอะไรเนี่ยมันลื่นมันมันมันทำให้ เวลาทาเนี่ยตรงจมูกว่าที่จะเป็นรูๆจะไม่ค่อยเนียนเนี่ย ไอตัวเนี้ยจะทำให้เรารองพื้นตรงจมูกเนียนขึ้นนะคะ ที่ใช้นี่คือใช้ได้ทั้งแปรงแล้วก็มือเลยนะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่เป็นสิบก็น่าจะเอาไปที่ประมาณ แปดจุดห้า นะคะ หรือ เก้า ก็ได้อะ แต่ว่าก็ ก็ถ้าสมมติว่ามันมันเป็นสีที่พอดีกับผิวแบบเหลืองอีกนิดนึงนะ น่าจะ work เลยนะคะ ก็เป็นรองพื้นราคาแพงประมาณ สองพันสี่ร้อย แต่ว่า ว่าซื้อด้วยการใช้เครดิตอะไรคะแนนอะไรเงี้ยรวมมันก็เหลือประมาณพันแปดก็เลยโอเคนะคะก็ใช้ได้อยู่ ตัวนี้มันไม่ค่อยปกปิดอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ลองพิจารณาดูว่าอยากได้ อยากใช้หรือเปล่านะแต่ว่าเนื้อมันกรีดมากจริงนะคะแล้วก็ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวที่ น่าจะคล้ายๆ เออน่าจะออกมาใกล้ๆกันแบบใกล้มากนะ ก็คือ NARS ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นอะไรอะ Luminous Weightless อะไรสักอย่างของเขานะคะ ที่มันเป็นแบบ เออกรีดร้องกันอยู่นะคะ ซึ่ง NARS ปกติว่าไม่เคยมีรองพื้น NARS เลยนะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวที่เป็นหัวปั๊ม ตัวแรกนะคะ ก็คือเป็นการพัฒนาขึ้นมาแล้วนะ ตัวนี้ว่าได้เป็นสีสตรอเบอรี่มา ซึ่ง เอ่อ บี เอ แนะนำให้ใช้สีนี้ ซึ่งว่าลองแล้ว เนื้อเนียนนู่นนี่ใช้ได้ แต่สีมันเหลืองกว่าหน้า ไป step หนึ่ง รู้สึกอย่างนั้น รู้สึกเหมือน บี เอ เลือกมาแล้ว ไม่ค่อย เข้ากับหน้าไม่รู้เคยเคยทาปุ๊บแล้วก็มีคนมาทักว่าผิวตรงช่วงเนี้ยขาวกว่าตรงที่รองพื้นหน่อยหนึ่งก็เลยแบบเอ๊ะฉันก็ไม่ได้ ขาวนะ แต่ว่าสีนี้มันเหลืองไป คือสีอาจจะพอดีเฉดแต่ว่ามันเหลืองไปนิดนึง ก็เลยไม่ค่อยได้หยิบใช้บอกตรง มันแห้งไวมาก แล้วก็ไม่ มันเนียนนะ แต่มันแห้งไวเกลี่ยอาจจะยากนิดนึงแต่ไม่ยากมาก ก็พอใช้ได้นะคะ นานๆจะหยิบมาทีนึง หรืออาจจะใช้เป็นพวกไฮไลท์อะไรเงี้ยช่วยตรงช่วงกลางหน้านิดนึงก็จะ work นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปตามเจ้าตัวนี้มา ซึ่งตัวเนี้ยคือมันมันคือว่าใช้ lunasol มาแบบ แบบภักดีต่อแบรนด์นี้เลยดีกว่า เรียกอย่างนั้นเลยดีกว่า แล้วอันนี้คือเป็นรุ่นใหม่ที่ออกมา ซึ่งมันก็บอกตรงไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนัก อาจจะเนียน ในระดับ เดิมเลยด้วยซ้ำอะนะ แต่ว่าก็ลองดูปกติว่าจะชอบเป็นรุ่นที่มันเป็นกระปุกมากกว่านะคะ อันนั้นจะปกปิดกว่านี้นิดนึงนิดเดียว อันนี้มันจะบางกว่าหน่อย มันก็ทำหน้าที่ได้มัน เอ่อทำหน้าที่ได้ดีตามสไตล์ lunasol นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเฉยเฉยเฉยสำหรับตัวนี้ที่เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกเมื่อเมษายนนะ ก็ ถ้าหมดจะไปซื้อเป็นกระปุกมาใช้เหมือนเดิม lunasol เนี่ยมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยมันดีนะ แต่มันเยิ้มแบบใช่มันเยิ้มว่าเป็นผิวอย่างเงี้ยว่าก็เยิ้มแต่ว่าชอบ คือมีความรู้สึกว่าไม่มีรองพื้นยี่ห้อไหนทำให้ว่าดูผิวเนียนและดูแบบผิวเนียนผิวจริงผิวชั้นได้ขนาดนี้นะ เป็นตัวเดียวเป็น lunasol ตัวเดียวที่รู้สึกรัก love มากนะว่าแบบว่าเอ้ยมันเนียนจริงอะคือถ้าถ้าถ้าให้เทียบกันระหว่างสองตัวนี้นะ ว่าลงด้วยฟองน้ำของมันกับอันนี้นะชอบอันนี้มากกว่า แต่ว่ามันเยิ้มคือ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็มาแล้วอะเยิ้มถ้าใช้หน้าหนาวนี่คือแบบโอเคนะคะ ข้ามเลยละกัน ต่อมานะคะเป็นตัวที่ ออกมาพอๆกันอีกนั่นแหละ คือใกล้ๆกันทั้งนั้นเลยนะ เป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นเอ่อชื่อรุ่นอะไรอะ Smooth Finish Flawless Fluid นะคะ ก็เป็น แพ็กเกจพลาสติกนะพลาสติกเลยนะคะ ก็เวลาเวลาใช้ต้องเขย่าอย่างรุนแรง ให้มันเข้ากันแบบ ที่สุดอะแล้วค่อยเปิดออกมา ซึ่งข้อเสียคือเปิดแล้วมันก็จะพรึดออกมาแบบ นิดนึงนะคะ ตัวนี้คือแบรนด์ให้มา อันนี้ไม่ได้ตำเอง อันนี้แบรนด์ให้มาเขาเอ่อ ให้เลือกสีว่าก็เลือกสีมาแบบงงๆอะนะ เพราะว่ามันมีสีเยอะจนยี่สิบสีเลยอะเอ๊ะ ถึงหรือเปล่าประมาณสิบกว่าสีนะคะ ก็งงๆ สีก็งงๆมา แต่ว่าเลือกมาสองสีนะคะ ก็เป็นสี Honey กับสีแมคคาเดเมีย ซึ่งว่าใช้เป็นแมคคาเดเมียแมคคาเดเมีย บ่อยกว่านะ ไปไหนละ อ่ะ ดูสิ ดูความบ่อยสิ ยี่ห้อยี่ห้อหายไปแล้วนี่ <laughs> ก็ ใช้ดีนะคะ ตัวนี้ใช้ดีเลยอะใช้ดีเลยอะคือมันมันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยก็คือ เนียนคุมมันประมาณนึง จมูกอาจจะมีมันนิดนึงสำหรับคนที่มัน T-zone แบบว่านะ แต่แบบมันดีอะมันดีเลยอะรู้สึกดียังไงไม่รู้อะแต่ว่าเออว่าใช้ลงด้วยแปรงนะคะ เป็นแปรงของ Real Technique ตัวนี้นะ ใช้แปรงลงนะคะ เนียนมากนะ ก็รู้สึกว่า ไม่รู้สึกจะติอะไรเลย ถ้าได้สีพอดีกับผิวนะ จะรักนางมากเลยอะราคาก็โอเคประมาณพันเจ็ดพันแปดนะคะ ถือว่าดีงามมากนะคะ ตัวนี้ ถามว่าคุมมันมากมายอะไรขนาดนั้น มันก็ไม่ได้คุมมันจนกริบแห้งเลยนะ แต่ว่าก็มีมันสามารถซับเพิ่มได้แล้ว ซึ่งว่าไม่ซีเรียสว่ารัก love lunasol มันเยิ้มขนาดไหนฉันยังชอบเลยอะตัวนี้ก็คือไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการคุมมันหรือคุมไม่มันว่าซับเอาเหอะไม่มีอะไรคุมมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หน้าเรามันเองนะ ประมาณนั้น ถ้าอยู่ในห้องแอร์อะไรเงี้ยก็คือกริบเลย เคยใช้แล้วก็มีแต่คนถามว่าไอ้ยมันรองพื้นอะไรเนียนจัง ซึ่งส่วนใหญ่เวลาวันที่มีคนถามก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะเป็น bobbi brown นะคะ Intensive Skin Serum Foundation นะคะ ตัวนี้หน้าตามันดูไฮโซหรูหรามากนะคะ ราคาก็เหมาะสมกับหน้าตานางนั่นแหละ สองพัน กว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตัวนี้นะคะว่าได้มาเป็นสี Warm Warm Natural สี่จุดห้า นะ ซึ่งว่ามีสีผิวที่เปลี่ยนแปลงบ่อย บางทีก็ใช้ สี่ พอดี บางทีก็ใช้ สี่จุดห้า พอดี บางที สี่จุดห้า ก็อาจจะเข้มไป แต่อันนี้มันถือว่า สี่จุดห้า นี่ก็คือถือว่าโอเคนะคะ เป็นสีที่ออกค่อนข้างเหลือง มันจะมีเป็นตัว dropper แบบเนี้ย ซึ่งเขาบอกว่ามันจะเป็นรองพื้นที่เหมือนผสมเซรั่ม หน้าตาก็จะดูเหมือนแบบหยดเซรั่มประมาณนั้นนะคะ เนื้อก็จะไม่ได้เหลวจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หนาอะไรมากมาย เกลี่ยง่าย สีเหลือง สวย เหมาะกับเอ่อ เอเชียนะ ใช้ได้เลย ตัวยี่ห้อนี้เขามีให้เลือกหลากหลายสีนะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยลองใช้ตัวนี้แล้วมีความรู้สึกว่ามัน มันยังไม่ ไม่ ไม่ ไม่ตอบโจทย์มากนักในเรื่องของ เอ่อ ความ เรียบเนียนแบบเหมือนกับไม่รู้เป็นที่ผิวเราหรือเปล่านะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้กลืนกับผิวมากเท่ากับรองพื้นที่เอ่อเหลวกว่านี้คือเออ พูดกันง่ายๆคือรองพื้นเนื้อมันยังหนาไปนิดนึงสำหรับวานะคะคืออันนี้เป็นความชอบส่วนตัววาชอบรองพื้นที่ไม่หนามากแต่ว่า ตัวเนี้ยจะได้เรื่องของการปกปิดนะคะแล้วจริงๆวาชอบเป็นตัวเก่าของเขามากกว่านะตัวที่มันไม่ใช่ตัวเนี้ยเป็นตัวนั้นจะดูเหมือนจะเนื้อเนื้อเหลวกว่านี้นะคะหรือจะเป็นในรูปแบบแท่งก็ตามจะชอบแบบแท่งมากกว่านะตัวนี้จะแบบเกลี่ยยากนิดนึงหรืออาจจะยังแบบมันยังใหม่ใหม่สำหรับวาอยู่อาจจะยังเกลี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะคะตัวนี้ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้หยิบใช้เท่าไหร่นะคะจะใช้เป็นตัวอื่นมากกว่าแต่ว่าอาจแต่สีนี่มันพอดีพอดีสีผิวเป๊ะมากนะตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออก็วันไหนที่ไม่รีบไม่เร่งมากนะก็จะเอาตัวนี้มาค่อยๆลงนะคะก็ตอนนี้พยายามลองใช้คู่กับพวกเอ่อ beauty blender นะว่าจะชอบในการใช้รองพื้นโดยการใช้เอ่อ ฟองน้ำมากเพราะว่าติด lunasol lunasol มันจะมีฟองน้ำมาต่างหากที่มันจำเป็นต้องใช้ด้วยกันมันเนียนมากแล้วก็จะชอบแบบฟองน้ำมันเร็วมากแล้วก็แบบ ง่ายอ่ะแต่ถ้ามันแปรงปุ๊บเนี่ยบางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดีซึ่งตัวเนี้ยเป็นอย่างนั้นบางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดีก็เลยยังยังหาจุดที่อันใดของมันเนี่ยเท่าไหร่ยังไม่ค่อยอันไหนในเรื่องของการคุมมันหรือก็ตามก็อยู่ในระดับกลางๆไม่ได้แบบตื่นเต้นจนรู้สึกว่าเฮ้ย ต้องมีอ่ะเฮ้ยอะไรประมาณนี้ขนาดนั้นนะคะตัวต่อไปนะคะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้ของ Sephora นะคะจริงๆมันมันมันเป็นรองพื้นที่ราคาถูกกว่า ทั้งหมดที่ว่ามาไม่ควรเอามารวมนะแต่ก็ อยากเอามาพูดถึงเพราะว่ามันเป็นช่วงนี้ใหม่ๆเพิ่งออกมาพร้อมๆกันพอดีนะคะตัวนี้ Sephora จะบอกบอกได้คำเดียวว่า ซื้อค่ะว่ะแบบเฮ้ยเนื้อมันดีมากจริงแต่ว่าด้วยความที่วานะไปลองมาประมาณห้าครั้งนะคือมันมันมีสีแบบ ออกเหลืองหรือออกไม่เหลืองอะไรอย่างเงี้ยหรือขาวหรือไม่หรือว่ามันออกซิไดก็ไม่รู้ว่าตอนลองอ่ะมันก็ดีอ่ะแต่พอเอากลับบ้านมารู้สึกมันคล้ำกว่าหน้าลองเทียบแบบรู้สึกเลยว่าแบบ shading เหรอฮึนี่มันเบอร์ยี่สิบเก้านะคะแต่ว่าว่าว่าเบอร์ยี่สิบเจ็ดหรือเบอร์ยี่สิบแปดมันมันอ่อนไปนิดนึงอ่ะมันขาวไปอ่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันออกซิไดหรือเปล่าแต่ว่าเนื้อนี่คือแบบ ถ้าใครเคยใช้รุ่นนี้ จะบอกว่ามันเหมือนกันเลยแบบเฮ้ยเนื้อลื่นแล้วเนียนมากเนียนเนียนมากคืออยากให้ไปลองเลยตัวนี้ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะคะรู้สึกว่าชอบมากแต่ว่าไอ้เรื่องของการติดทนทั้งวันหรือขนาดนั้นมันไม่ได้มันไม่ได้เป๊ะเวอร์ขนาดนั้นนะแต่ว่าเนื้อดีมากถ้าชอบชอบสัมผัสในการรองพื้นแล้วดีแล้วเนียนอะไรเงี้ยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะคะเป็นหัว dropper เหมือนกัน แบบนี้นะ มัน คือสีมันแบบผิดไปนิดเดียวเองอะรู้สึกว่าใช้แล้วหน้าหมองกว่าคอรู้สึกอย่างนั้นนะก็เป็นความผิดของเราเองนะคะที่เลือกสีมาไม่ดีแต่คือถ้า มีงบประมาณเหลือเฟือหรือไปเลือกสีดีๆอาจจะไปซื้อใหม่แต่เป็นสีที่มันพอดีกับผิวนะคะเนี่ยจะไปให้แม่ก็ได้นะแม่สีคล้ำก็หน่อยหนึ่ง อ่ะมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะตัวสุดท้ายตัวนี้เพิ่งจะเป็นน้องใหม่ของครอบครัวนะคะก็คือ estee lauder ขวดแก้วนะอ๋อ Double Wear นะคะตัวนี้ซึ่งใครๆก็แบบโอ้ย love เหลือเกินสำหรับคนที่ผิวมันนะตัวนี้มัน work มากเขาบอกอย่างนี้เห็นรีวิวปุ๊บก็ ฉันต้องมีแต่มั้งก็เลยแบบไปจัดมานะคะแต่ว่า มีความรู้สึกว่ามันไม่ไม่โอเคอ่ะมีแบบ แทบจะเอาเข้าไปอยู่ในคลิปรู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่าเลยนะขนาดนั้นรีบพยายามไปถามพวก makeup artist นะว่า เฮ้ยแก มันมันมันโอเคจริงเหรอทำไมเขาถึงชอบกันจังเลยเขาบอกว่า บางคนนะคะก็บอกมาว่ามันเกลี่ยยากมันมันไม่ค่อยชอบเหมือนกันอะไรก็มีเหมือนกันคนที่ชอบก็ชอบไปเลยคนที่ไม่ชอบก็จะไม่ชอบเหมือนกันซึ่งว่าเนี่ยเป็นคนอาจจะรองพื้นไม่เก่งไงมันก็เลยรู้สึกว่ามันเกลี่ยยากมากเนื้อมันแห้งไวมากแล้วเนื้อมันหนามากว่าไม่ค่อยชอบรองพื้นเนื้อหนาเท่าไหร่ตัวนี้ถือว่า หนามากไม่โอเคใช้ยากใช้ลำบากเราไม่เก่งขนาดนั้นเราก็เลยแบบ รู้สึกไม่ค่อยชอบมันแต่ตอนที่เขาลงให้ที่หน้า บี เอ ทำให้นี่คือโอ้หน้าดีมากเลยอะแบบ ซื้อค่ะน้องเดี๋ยวนั้น <laughs> แต่ว่าพอมาใช้เองแล้วยังไม่ได้ประสบผลสำเร็จในการใช้ไม่ประสบผลสำเร็จในขณะที่ถึงขนาดที่ว่า ทาแล้วลบล้างหน้าแล้วเปลี่ยนยี่ห้อรองพื้นใหม่คิดดูดิว่ามันขนาดนั้นนะมันหนาแบบ แล้วมันใช้ยากเปิดมาปุ๊บก็มีเป็นอย่างเงี้ยเวลาใช้ก็ต้องเทนะคะตอนนี้ที่ว่าใช้เป็นสี สอง ดับเบิลยู สอง นะเสือสีอะไรอะรัตเทนรัตแทนอะไรสักอย่างนะคะ แล้วใช้ก็ใช้ยากกะปริมาณก็ยากเนาะแล้วพอเทออกมามันก็จะเอ้ยเยอะไปหรือเปล่าน้อยไปหรือเปล่าแล้วพอเกลี่ยไปสักพักก็แห้งติดแบบโอ้โหติดมากแล้วเนื้อดูหนามากอะ่ะคือถ้ามันมันคงจะได้เรื่องของการปกปิดนะคะซึ่งอันนี้ว่าไปดูรีวิวมานะเขาบอกว่ามันจะหมองช่วงบ่ายก็เลยเลือกสีที่ขาวกว่าผิวมาเพราะช่วงบ่ายมันจะ มันจะพอดีหน้านี่นี่ถึงดูข้อมูลมาแต่ยังไม่ทันได้พอดีหน้าช่วงบ่ายออกซิไดใดๆทั้งสิ้นลบตั้งแต่เช้าเลย <laughs> คือพอเนี่ยพอลงกับผิวกับมือเนี่ยมันก็ดีไงแต่ว่าลงกับหน้าเนี่ยต้องมีความสามารถประมาณนึงซึ่งว่าอาจจะเป็นคนไม่มีความสามารถในการลงรองพื้นตัวนี้ก็ได้นะ แล้วพอ ลงทีไรก็ไม่ดีอ่ะมันมันดูเหมือนแยกกับหน้าเหมือนแบบ ผิวกับอีนี่มันลอยออกมาจากหน้าเลยมันไม่ได้ไปด้วยกันไม่เหมือนไม่รองพื้นเหมือนเอาอะไรมาแปะแล้วโบกแล้วน่าเกลียดอะยังไงไม่รู้อะก็เลยเออไม่ค่อยชอบตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวจะพยายามหาอุปกรณ์ในการใช้มาลองกับมันอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าให้ใช้เป็นแปรงที่มันดูไม่เต็มใจที่จะเป็นแปรงมากนักเขาเรียกอะไรอะหัวแบบฟูๆหน่อยอะก็ค่อยมาลองดูอาจจะได้ลุคที่ดีขึ้นนะคะไปดูจากคลิปน้องๆที่เขารีวิวไว้นะก็มาเล่าให้ฟังนะคะเป็นรองพื้นทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวนะคะที่มีในครอบครองสำหรับปีนี้ต้นปีมาจนถึงครึ่งปีนะคะก็มีประมาณนี้เยอะแยะนะคะก็ใช้มีอยู่หน้าเดียวใช้ได้เยอะแยะนะคะแต่ก็ ชอบที่จะลองต่อไปนะคะตอนนี้ ที่ชอบมากนะก็ เออเยอะอะ <laughs> ค่อนข้างชอบตัวนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างชอบตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จริงๆถ้าเป็นรุ่นครีมกระปุกเนี่ยจะค่อนข้างชอบ แต่ว่าอันนี้ก็เฉยๆไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อนข้างชอบเนื้อตัวนี้เลยทีเดียวนะ เป็นสามในเจ็ดที่ขอหยิบเอามาพูดถึงนะคะ วันนี้ว่าเออชอบนางประมาณนั้นนะคะ ก็คลิปนี้หวังว่าจะพอได้ประโยชน์หรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ว่าก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าความเห็นส่วนตัวของวาเป็นแบบนี้นะสำหรับรองพื้นที่เพื่อนอาจจะกำลังสนใจแล้วก็อยากลองอยู่นะคะ ก็ยังไงลองไปลองที่เคาน์เตอร์นะแล้วก็ลองกลับบ้านมาคิดอะไรอีกสักพักหนึ่งยิ่งเดี๋ยวนี้มันมี sephora นะวาแบบไปลองที่ sephora หน้าเปลือยไปเลย แล้วก็ไปลองทาหน้าแล้วก็กลับมานะก็ดูความมันความอะไรได้เลย ไม่ต้องสนใจใครปั๊มแล้วก็ทาเลยนะก็ถือว่าเป็นร้านที่ดีที่จะสามารถไปลองได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายนะคะ ก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่ก็จะมาเมาท์มอยให้ฟังอีกนะคะ ยังไงกด subscribe ไว้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะได้รู้ก่อนใครค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ